สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ NK Live Report ค่ะ รายงานสดจากโชว์รูม NK
ครับผม
เช่นเคยพบกับเราสองคนวันนี้แนะนำรถเข้าใหม่ประจำวันนะคะ กับรถเบนซ์มือสองของ Benz NK ค่ะ ตอนนี้
ใช่ครับ
เราอยู่ที่ Benz NK ศูนย์รวมรถเบนซ์อันดับหนึ่งของประเทศ พร้อมด้วยศูนย์บริการมาตรฐานอันดับหนึ่งรองรับด้วยค่ะ
แน่นอนที่สำคัญนะครับ เห็นน้องการ์ตูนพูดศูนย์บริการนะครับ
ค่ะ
เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับในการเลือกซื้อรถมือ2นะครับสักคันหนึ่งนอกจาก
ค่ะ
Benz NK ของเราจะจัดสรรหารถที่ดีมีมาตรฐาน
ค่ะ
ผ่านคุณภาพของ NK แล้วนะครับ เรายังมีศูนย์บริการหลังการขาย NK Service Center ไว้สำหรับรองรับลูกค้านะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นก่อนส่งมอบหรือหลังส่งมอบนะครับ รวมถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
การซ่อมบำรุงรักษาด้วยช่องซ่อมของเรานะครับมากกว่า 50 ช่องซ่อม
ค่ะ
นะครับและเครื่องมือนะครับในการซ่อมบำรุงที่ทันสมัยนะครับ
ค่ะ
ช่างที่มีความรู้นะครับ มีความชำนาญนะครับในการดูแลรักษานะครับยิ่งตอกย้ำให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มความมั่นใจนะครับในการเลือกซื้อเบนซ์มือ2นะครับเพราะว่าเบนซ์เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ราคาลูกค้าที่ซื้อเนี่ยหลักล้านนะน้องการ์ตูน
ค่ะ ใช่ใช่
เราจะไปซื้อตามทั่วๆไปเนี่ยที่ไม่มีศูนย์บริการไม่มี
ค่ะ
service หลังการขาย
ค่ะ
เรารถออกมาแล้วรถเกิดเสียขึ้นมา
ใช่
จะซ่อมที่ไหน
ใช่เป็นคำถามของหลาย
นะครับ
ๆ ท่านนะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดสมมติเราซื้อเบนซ์สักหนึ่งคันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งหรือมือสองก็แล้วแต่
ครับ ใช่ครับ
เราจะไป maintenance ที่ไหนล่ะ ถ้าเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรื่องศูนย์บริการถือเป็นหัวใจหลักสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ ของการเลือกซื้อรถสักหนึ่งคันนะคะ
ใช่ครับ เรียกว่าได้มาซื้อรถที่ NK เนี่ยจบครบทุกความต้องการนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้รถสวยมีมาตรฐาน และยังมีศูนย์บริการหลังการขายด้วย
ไว้รองรับด้วยนะคะและด้วยประสบการณ์ยาวนานมากว่า
ใช่และ
50 ปีของเราเชื่อได้ว่าการคัดสรรรถทั้งรับเข้าและขายออกลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้แน่นอนค่ะ
ครับ ครับผม
เป็นอันดับต้นๆนะคะสำหรับการเลือกรถเบนซ์มือ 2 สักหนึ่งคัน
ครับ
ให้ Benz NK ดูแลคุณนะคะ
ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ
ค่ะ
รถเรายังมี warranty ให้กับลูกค้าด้วย
ให้ทุกคันเลยหรือเปล่าคะ
ทุกคันเลยครับ ที่หมด warranty ของเบนซ์ไทยแลนด์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ตรงนี้เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ ในการ
ค่ะ
จะเอารถไปใช้แล้วกลัวรถมือสองไม่เคยใช้รถมือสองเลย
ค่ะ
เพิ่งจะใช้เป็นคันแรก
ใช่
ต้องซื้อที่นี่แน่นอน
ต้องซื้อที่ Benz NK เท่านั้นนะคะ และสังเกตได้นอกเหนือไปกว่ารถสวยคุณภาพดีมาตรฐานแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
โชว์รูมของเราก็ยังใหญ่ทันสมัยและสวยงามอีกด้วยใช่ไหมคะพี่แปน
ใช่ครับ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับ โชว์รูมของเราเนี่ยติดแอร์
ใช่ค่ะด้วยพื้นที่มากกว่า
นะครับ
3,000 ตารางเมตร หรือมากกว่า 5 ไร่นะคะ
ครับผม
รถทุกคันจอดในห้องแอร์อย่างสวยงาม
ใช่ครับเพื่อ
มีรถให้เลือกมากกว่า
มากกว่า
150 คันนะคะ
ถูกต้องครับ
มีทุกคลาส ทุกรุ่นทุก generation ไปเลย ไล่มาทั้งหมดเลย A
ใช่ครับ A
B
B C
C
E นะครับเราจัดเป็นหมวดหมู่นะครับง่ายต่อการเลือกชมนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และวันนี้ค่ะ รถเข้าใหม่ประจำวันมาแล้วนะคะ ขอย้ำ E200 ตัว AMG สีดำหลังคาแก้ว ออปชั่นเต็มมาแล้ว
ใช่ครับผม
นะคะ เพราะว่ามีคนถามหามาเยอะมากๆนะคะว่า เอ๊ะอยากได้รถ E ซีดาน facelift ตัวใหม่มีหรือยัง
ครับผมกับตัวนี้นะครับมาเรียบร้อยแล้วเครื่องยนต์นะครับเบนซินนะครับ 2,000 ซีซี
ค่ะ
184 แรงม้า ไฟหน้าเขาจะโดดเด่นมากในตอนกลางคืนนะครับเป็นไฟ
ใช่
LED Intelligent Light System
คือเจ้า E 200 คันนี้ facelift คำว่า facelift คืออะไร มันก็คือเป็นตัว minor change
เปลี่ยน minor change นะครับมาจากไฟแยกถ้าเรียกง่ายๆไฟแยกนะครับตัวนี้เป็นไฟโคมเดียวแล้วมีเส้น
จากตัว ใช่ ค่ะ
LED
ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็มาครบเลยนะครับตัวชุดแต่ง AMG มาพร้อมกับหลังคาแก้ว
ใช่ค่ะเจ้าตัว
นะครับ
E 200 ตัวนี้นะคะ จุดเด่นของเขาสีดำสวยเด่นสะดุดตาอยู่แล้ว
หรูหราสมกับเป็น E-Class ตัวนี้จริงๆ
ใช่ค่ะ แล้วเจ้าคันนี้มันไม่ได้แค่ change แค่ไฟ ตัวนี้มันจะเรียกว่ากึ่ง
ครับ
all new เลยก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคอนโซลด้านใน
ใช่ครับ คอนโซลด้านใน
และที่สำคัญเกียร์
ครับผมเกียร์จะมาอยู่ที่พวงมาลัยและพวงมาลัยแล้ว
ใช่เป็นเกียร์ตัวคอพวงมาลัยตัวใหม่เลย
นะครับ
แล้วก็มาด้วย 7 สปีดด้วยกัน
ไฟท้าย 7 สปีดด้วยใช่ครับไฟท้ายดูสวยงามนะครับ
นะคะ สังเกตได้นะคะตัวนี้ก็เปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าพื้นที่
ได้ใช่ครับ ครับ
จัดวางของด้านหลังกว้างขวางมากเลยใช่ไหมคะ
พื้นที่ห้องโดยสารข้างหลังนี่กว้างมากมือเอื้อมไม่ถึงเลยนะครับเนี่ย
สังเกตได้ว่าเก็บกระเป๋าเดินทางมากกว่า 3 ใบได้เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับลึกมากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์จริงๆนะครับนั่งสบายภายใน โปร่งนะครับมีความนุ่มนวลของตัวรถเนี่ยถือได้ว่า กินขาดรถยี่ห้ออื่นเลย
ใช่ค่ะภายในก็ดูสวยหรู
นะครับ
เดี๋ยวขอให้ดูภายในนิดนึงดีกว่านะคะคันนี้มาด้วยภายในสี
ใช่ครับ สีเบาะ Chestnut Brown นะครับสมหรูหราฐานะของ E-Class มากๆน้ำตาลเข้ม
ใช่เบาะสีน้ำตาลเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในรุ่นรถแบบ
พวก S-Class พวกอะไรอย่างเงี้ยพอมา
เพราะว่ามันดูแบบหรูนะ
หรูพอมาตัดกับตัวรถสีดำแล้วเนี่ยยิ่งทำให้รถมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น นะครับระบบต่างๆก็มาให้ครบคันเลยนะครับระบบต่างๆของตัวรถนะจอ
ใช่
Command นะครับที่สำคัญตัวนี้ได้เครื่องเสียง Harman Kardon ด้วย
ถือว่าเป็นเครื่องเสียงตัวพิเศษนะคะ ไม่ได้มีทั่วไปนะคะเดี๋ยว
และรถคันนี้นะครับ มีความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารด้านหลังนะครับจะมีม่านหลังด้วย
อันนี้เป็น option ตัวหนึ่งใช่ไหมคะเป็น option
เป็น option อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นม่านหลังตรงครับด้านข้างเนี่ยจะดึงขึ้นปกตินะครับแต่ด้านหลังก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เบาะหลังก็นั่งสบายตามฉบับ E-Class ไม่ว่าจะมีคนขับรถหรือว่าขับเองยังไงกันเนี่ยครับก็นั่งสบายกว้างขวางนะครับ ตัวนี้มาระบบด้วยระบบนี้ด้วยครับ Keyless Go นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าถามหาเลยนะครับว่าเรามาดูรถเนี่ยเอ๊ะคันนี้ใช้
ค่ะ
Push Start หรือเปล่า
ค่ะ
แน่นอนครับ คันนี้ใช้ Push Start
และ keyless
เปิด Keyless Go เปิดปิดรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจได้เลยนะครับ
ใช่ ถือว่าครบทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเชื่อไหมมีคนมาถามหาเยอะมาก
ครับ
พี่อยากได้ E200 ตัว AMG จังเลย
Option เต็มๆหน่อยใช่
ใช่ ตอนนี้มาแล้วนะคะสำหรับใครที่หาอยู่สามารถรับชมอยู่นะคะ
มาเรียบร้อยแล้ว
คอมเมนต์มาตอนนี้เลยก็ได้
ครับ
หรือจะจองมาตอนนี้เลยก็โทรมาได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วอย่าลืมนะครับเวลาจะแจ้งมาเลยครับว่าดูไลฟ์คันนี้มานะครับ
ค่ะ
เราก็จะได้เหมือนเดิมนะครับ ประกันภัยชั้น
ใช่
1 1 ปี
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ เราจะมีฟรี
ค่ะ
maintenance อีก 1 ครั้ง 1 ปีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งนะคะกับรถเข้าใหม่ประจำวันในวันนี้
ใช่ครับ ครับ
E200 AMG คันนี้นะคะรถปี
ใช่ครับ 2013 นะครับ
และเลขไมล์อยู่แค่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากๆนะคะ
30,000 นิดๆ ใช่ และราคาที่สำคัญราคา 2 ล้าน นิด ๆ ไม่เยอะ 2 ล้านกว่าๆเองนะครับใน
ใช่ ใช่ค่ะต้องขอแอบบอกเลยว่าจะจ่ายแพงกว่าทำไม เจ้า E-Class คันนี้ออกห้างใหม่ก็4ล้าน5ขึ้นนะคะ
ใช่ครับ 4 ล้านกว่าขึ้นเลยนะครับ
ใช่มารับที่ Benz NK ของเรานะคะ แค่ 2 ล้านกว่าบาทเท่านั้น รถสวยแน่นอนทุกคันคุณภาพมาตรฐาน
ใช่ครับ
เพราะเรามี NK Service Center นะคะ
ใช่ครับ NK Service Center ของเรารองรับบริการหลังการขายสำหรับลูกค้าเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ นะครับ
ใช่ ตรวจเช็ครถก่อนรับซื้อเข้า แล้วก็ตรวจเช็ครถอีกรอบนึงก่อนส่งออกถึงมือลูกค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่าลืมนะครับ ในการเลือกซื้อรถมือสองทุกครั้งนะครับ ต้องมีศูนย์บริการเท่านั้นนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะสำหรับ
ใช่ครับ
ใครที่ดูไลฟ์ไม่ทันนะคะ หรือเพิ่งเปิดเข้ามาตอนนี้ทำยังไงดีล่ะคะพี่แปน
นะครับ เข้า YouTube เลยครับ
ใช่
ถ้าไม่จะไม่พลาดของเรานะครับ กดติดตามได้เลยนะครับ ที่ Benz NK Channel นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กด
ก็ดูย้อนหลังของเราได้ในส่วนของ YouTube หรือว่า Facebook Fanpage ของเราเนี่ยแหละก็ดูได้เหมือนกันนะคะ
ดูย้อนหลังได้ทุกไลฟ์เลย ใช่ครับ
หรือสอบถามเพิ่มเติมหากสนใจคันนี้ก็สอบถามที่ Line แอดนะคะ
ไลน์แอดได้เลย
มีแอดนำหน้า benz_nk นะคะ
ใช่ครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยติดตอบแบบสอบถามตลอดนะครับ
ใช่ใช่แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดใครที่สนใจ เพียงแจ้งกับเจ้าที่ฝ่ายขายดู NK Live Report มา
ใช่ครับ
รับทั้งประกันภัย ทั้งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง service ฟรี1ครั้งเนี่ย
ครับ ครับ
ถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ อย่าลืมแจ้งนะคะ
ใช่ครับ
ขอฝากเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Instagram หรือ Twitter เราก็มีสื่อโซเชียลมีเดียรองรับด้วยนะคะ
ทุกช่องทางครบจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ขอฝากไว้อีกครั้ง ซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้ง ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะ
บริการเท่านั้น ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ตูนกับพี่แปนต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ NK Live Report รวดเร็วกระชับฉับไว ส่งตรงถึงคุณการ์ตูนรายงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ